จะพามาดูฝรั่ง สวนติดบ้าน โอ้ยดู เนี่ยเชอรี่ เป็นอีกแล้ว เป็น เป็นลูกเป็นดอกตลอดเลย ตลอดปี เนี่ย เพราะว่าเพิ่งไง ซุกไปแล้วร่วงไปแล้วเนาะ ดูสิ ดอกขึ้นอีกแล้ว คราวนี้ก็มาดู อันนี้ต่อ ฝรั่งก็คือ ดกมาก ดกจริงๆ เนี่ย ดกจริงๆ แต่ว่าเขาก็บอกว่าไอ้ ไปดูในคลิปเนาะ เขาให้เอา เอาออกให้เหลือไม่กี่ลูกเนาะ ไอ้เราก็เสียดายเนาะ เนี่ยค่ะ ดกมาก ดกทุก ช่อทุกอะไรเลย เขาเรียกอะไร เนี่ย อันนี้ ดูอะ นี่น่ะ กิ่งเดียวเด้อนี่ ดู กิ่งเดียว กิ่งกันเล็กนิดเดียวนี่ คือมะละกอ ดก ดก ดกจนดกอัศจรรย์ดกเลยดูข้างบน ดูข้างบนเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ต้นเดียวกัน ดู เนี่ย เป็นลำหลามขึ้นไปเลยคุณน่ะ เนี่ย เนี่ย อันนี้สวนติดบ้านเด้อ ข้างหลังยังไม่ได้ไปอะ ก็จะมีพวกตะไคร้มีอะไรที่ปลูกไว้ เดี๋ยวดูฝั่งนี่ <coughs> ผักบุ้ง อัศจรรย์ เนี่ย ดกขนาดไหนดูนั่นน่ะ ฝรั่งเด้เนี่ย อย่างดก ดู เต็มเลย มีแต่ลูกฝรั่งทั้งนั้น เนี่ย เนี่ย สะออน อันนี้กล้วยไข่ จะไปกิน กับพริกเกลือลูกหนึ่งเนาะ มันยังไม่แก่ดีเราก็ชอบกิน ดิบๆถ้ากินกับพริกเกลือ ดู อันนี้คิดเอาไปใช้แล้วเอาไปกินแล้ว ดูตะกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบกระโดก อันนี้ <laughs> น่าไม่ถ้าไม่นกกะกระรอกเด้อกิน นี่ เหลือไว้ให้เจ้าของกินพร้อมอืม เอาได้ไหมเนี่ย อืม ว้าย เข้าบ้านแล้ว อันนี้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ หมากอะไรไม่รู้ นะสีแดงๆนู่น ไม่มีใครกินหรอกเนาะ มันสีแดงๆข้างในนะ นี่ หน่อไม้อันนี้ปล่อยให้เป็นลำไปเลยเนาะ โอ้ยหมด <coughs> ยังไม่ได้ไปสวนนู่นเลย นี่มาโชว์อีก <laughs> โชว์มะละกออีกแล้ว โชว์มะละกออีกแล้วโดกโดก อันนี้โฮแรน อันนี้ดอกไม้ของจริงนะนี่ไม่ใช่ของปลอม มันฝนจะมาเนาะ